สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูนุ่น แห่งโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบปีสปชกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาเรียนใต้ท้องทะเลกันบ้างดีกว่า นักเรียนรู้ไหมคะว่าครูนุ่นจะสอนนักเรียนเรื่องอะไรวันนี้ อ่าครูนุ่นก็ยังไม่บอกหรอกนะคะ ครูขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวนักเรียนตามครูไปเล่นเกมกันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วค่อยมาบอกว่าเรียนเรื่องอะไรกันวันนี้ นักเรียนคะ เห็นสีหน้าเจ้าอีโมจิทั้งสามหน้านี้ไหมคะ นักเรียนคิดว่าแต่ละหน้าเนี่ยเขาแสดงความรู้สึกยังไงออกมาคะ เรามาดูกันที่หน้าแรกไหนลองทายสิคะ หน้าแรกเป็นยังไงคะ หน้านี้ ยิ้มล่าแบบนี้ยิ้มกุ้มกิ่มแบบนี้เขาดีใจค่ะ หน้าที่สองเป็นยังไงคะ ร้องไห้มีน้ำตาไหลแบบนี้เขารู้สึกยังไงคะ เสียใจค่ะ และหน้าสุดท้ายตาโตอ้าปากแบบนี้น่าจะเป็นยังไงเอ่ย ตกใจนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียน นักเรียนลองมาช่วยครูนุ่นคิดคำพูดที่แสดงความรู้สึกของสีหน้าแต่ละสีหน้ากันหน่อยนะคะ ว่าเขาจะพูดว่ายังไงถ้ามีสีหน้าแบบนี้ เรามาดูที่สีหน้าแรก สีหน้าดีใจ คนเราถ้าดีใจน่าจะพูดออกมาว่ายังไงคะ ชัยโย เย่ แบบเนี้ยดีใจใช่ไหมคะ ส่วนหน้าต่อไปหน้าเสียใจ คนเราถ้าเสียใจจะพูดว่ายังไง โธ่ อนิจจา ได้ไหมคะ เห็นความรู้สึกเสียใจแล้วเนาะ โธ่ อนิจจานะคะ และหน้าสุดท้าย หน้าสุดท้ายคนเราถ้าตกใจ ตกใจจะอุทานว่ายังไงคะ อุ๊ย ว้าย แบบนี้ได้ไหมคะ ได้เหมือนกันค่ะ อ่า ทีนี้นักเรียนลองสังเกตไหมคะว่าคำที่ครูนุ่นขึ้นให้เนี่ยข้างหลังมันจะมีขีดแล้วก็มีจุดอยู่ข้างล่าง เห็นสัญลักษณ์ที่มีขีดและมีจุดอยู่ข้างล่างไหมคะ นักเรียนคิดว่ามันเป็นเครื่องหมายอะไรคะ อย่าบอกนะว่าเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายตกใจเป็นคำที่พูดกันทั่วไป แต่ความจริงมันมีชื่อเรียกของมันค่ะ ชื่อเรียกของมันนั่นก็คือ เครื่องหมายอัศเจรีค่ะ พอจะเดากันได้หรือยังเอ่ยว่าครูนุ่นจะให้เรียนเรื่องอะไร อ่าครูมาเฉลยแล้วนะวันนี้ครูนุ่นจะสอนเรื่องชนิดของคำในภาษาไทย คำอุทานนั่นเองค่ะ คำอุทานเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ง่ายแบบง่ายจริงๆนะคะนักเรียน ครูนุ่นไม่ได้หลอกนะคะ ถ้านักเรียนไม่เชื่อมาฟังครูนุ่นอธิบายให้ฟังกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักความหมายของคำอุทานกันก่อน คำอุทานหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของผู้พูด มักอยู่ข้างหน้าประโยค และมีเครื่องหมายอัศเจรีกำกับหลังคำค่ะ รู้ความหมายของคำอุทานไปแล้ว ต่อไปเรามาดูชนิดของคำอุทานกันนะคะ คำอุทานมีทั้งหมดสองชนิดค่ะ เรามาดูกันที่ชนิดที่หนึ่ง ชนิดที่หนึ่งเราเรียกว่าคำอุทานบอกอาการ คำอุทานบอกอาการคือคำที่แสดงความรู้สึกของผู้พูด มักจะอยู่ข้างหน้าประโยค และมีเครื่องหมายอัศเจรีเขียนกำกับไว้ด้านหลังคำค่ะ ยกตัวอย่างประโยค ถ้าเรามีอาการรู้สึกดีใจ เราก็จะพูดออกมาว่ายังไงคะ ชโย เย่ แบบนี้นะคะ คืออาการแสดงความดีใจนั่นเอง ต่อไปถ้าเรารู้สึกแปลกใจ เราจะอุทานออกมาว่ายังไงคะ เอ๊ะ อ้าว แบบนี้นั่นเรียกว่าคำอุทานที่ทำให้เรารู้สึกแปลกใจนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูสีหน้าครูนุ่นกันดีกว่านะคะ ว่าครูนุ่นจะรู้สึกยังไง แล้วก็จะอุทานออกมาว่าอะไรนะคะ เรามาเริ่มกันที่สีหน้าแรกของครูนุ่นค่ะ สีหน้าแรกนี้ครูนุ่นทำปากเบี้ยวๆบูดๆแบบนี้ คิดว่าครูนุ่นรู้สึกยังไงคะ รู้สึกแบบรังเกียจนะคะ เวลารังเกียจเนี่ยจะอุทานออกมาว่ายังไงคะ อี แบบนี้นะคะ อี อี เธอตัวเหม็นมากเลยอะอย่าเพิ่งมาคุยกับเรานะ ไปไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะ แบบนี้นะคะ ต่อไป สีหน้าที่สอง สีหน้าที่สอง คิดว่าครูนุ่นจะรู้สึกยังไงคะ เป็นยังไงคะ รู้สึกแบบเออคิดออกเนี่ย คิดออกแล้วนึกได้แล้ว ถ้าเราคิดออกแล้วนึกได้แล้ว เราจะอุทานว่ายังไงคะ อุทานว่ายังไงคะ <laughs> อุทานก็อ๋อ อ๋อ นึกออกแล้ว อ๋อ หนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับสองแหม คิดอยู่ต้องนานบวกอยู่ต้องนานไม่ได้สักทีนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้ายค่ะ หน้าสุดท้ายครูนุ่นทำหน้าแบบ เป็นยังไงคะ ความรู้สึกครูนุ่น หน้าแบบนี้ความรู้สึกครูนุ่นคือเบื่อค่ะ รู้สึกเบื่อหน่ายมากเลย เวลาคนเราเบื่อหน่ายเราจะอุทานออกมาว่ายังไง ฮ่า ฮ่า แบบนี้นะคะ เบื่อหน่าย เบื่อเรื่องอะไรดีล่ะ เอาเรื่องนี้ละกัน ฮ่า เบื่อจัง เมื่อไหร่วัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นาจะเข้ามาสักทีนะ ครูอยากไปสอนที่โรงเรียนแล้วอ่ะ ฮ่า เบื่อจริงๆนะคะเนี่ย ต่อไปเรามาดูคำอุทานชนิดที่สองกันนะคะ คำอุทานชนิดที่สองเรียกว่าคำอุทานเสริมบทค่ะ คำอุทานเสริมบทคือคำที่นำมาเสริมข้อความเพื่อให้ดูสละสลวย คล้องจองไพเราะมากขึ้น คำที่นำมาเสริมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีความหมายหรอกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาบน้ำอาบท่า อาบน้ำพอเข้าใจได้นะคะ แต่อาบท่าคืออะไรไม่เข้าใจนะคะ ต่อไปกินข้าวกินปลา กินข้าวได้นะคะ แต่ไม่กินปลาได้ไหมคะ กินกับข้าวอื่นได้หรือเปล่า ต่อไปหนังสือหนังหา หนังสือเข้าใจค่ะว่าหนังสือ แต่หนังหาคืออะไรก็ไม่เข้าใจ มันไม่ใช่มีแค่นี้อย่างเดียวนะคะ มันจะมีคำที่ผู้ใหญ่เนี่ยชอบนำมาพูดด้วยนักเรียนน่าจะเคยได้ยิน เช่น โต๊ะ เต๊อะ เก้าองเก้าอี้ กางกุ้งกางเกง ดินสงดินสอ แบบเนี้ยก็เรียกว่าคำอุทานเสริมบทเหมือนกันค่ะ อ่ะ ลืมไปอย่างหนึ่ง นักเรียนเคยเห็นบทร้อยกองไหมคะ คำสร้อยในบทร้อยกองก็ถือว่าเป็นคำอุทานเสริมบทเช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เสียงลือ เสียงเล่าอ้าง อันใดพี่เอ่ย คำว่าเอ่ยที่อยู่ข้างหลังเป็นคำอุทานเสริมบทเช่นกันค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักหน้าที่ของคำอุทานกันนะคะ หนึ่ง ทำหน้าที่แสดงความรู้สึกของผู้พูด เช่น โธ่ เธอคงหนาวมากสินะ ตายจริง ฉันลืมเอากระเป๋าสตางค์มา สอง ทำหน้าที่เพิ่มน้ำหนักของคำ ซึ่งได้แก่คำอุทานเสริมบท เช่น เมื่อไรลูกจะไปอาบน้ำอาบท่าเสียทีนะ ทำเสร็จเสียทีจะได้หมดเรื่องหมดราวกันไป สาม ทำหน้าที่ประกอบข้อความในคำประพันธ์ เช่น กอเอ๋ยกอไก่ แมวเอ๋ยแมวเหมียว ข้อควรจำ คำอุทานไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยค คือไม่ได้ทำหน้าที่เป็นประธาน กริยา หรือกรรมในประโยค คำอุทานทำให้ผู้ฟังหรือผู้อ่าน รู้ว่าผู้พูดหรือผู้เขียนรู้สึกอย่างไรเพียงเท่านั้น ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียน สำหรับชนิดของคำในภาษาไทยเรื่องคำอุทาน เป็นยังไงคะนักเรียน ง่ายเหมือนที่ครูนุ่นบอกไหมคะ ง่ายละสิ เดี๋ยวครูนุ่นจะสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำอุทานมีสองชนิด ชนิดที่หนึ่งเราเรียกว่าคำอุทานบอกอาการ ใช้พูดแสดงความรู้สึกต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น อุ๊ย โอ๊ย โธ่ เป็นต้น ชนิดที่สองคือคำอุทานเสริมบท คำอุทานเสริมบทใช้เสริมข้อความเพื่อให้มีความสละสลวย คล้องจองไพเราะมากยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่คำที่นำมาเสริมเนี่ยก็ไม่ได้มีความหมายหรอกนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น กระโปรงกระเป๋า กางกงกางเกง เสื้อผงเสื้อผ้า เป็นต้นค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาของนักเรียนแล้วนะคะ นั่นก็คือเวลาของการทำแบบฝึกหัดนั่นเอง แบบฝึกหัดของเราในวันนี้ก็มีหน้าตาแบบนี้ค่ะ วันนี้ครูนุ่นจะไม่ทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนต้องอ่านคำสั่งและคำถามด้วยตัวเองให้เข้าใจ อ่านเสร็จแล้วก็ลงมือทำค่ะ ข้อไหนที่ทำไม่ได้ก็สามารถไปสืบค้นในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจใบงานเช่นเคยค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และวันนี้ครูนุ่นก็ต้องขอตัวลานักเรียนไปก่อน เช่นเคยนะคะ นักเรียนที่น่ารักของครูนุ่น อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของนักเรียนให้ดี เพื่อให้ห่างไกลและปลอดภัยจากโควิดนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ครูนุ่นขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ